สวัสดีค่ะ วันนี้ครูซีและคณะจะมาสอนเกี่ยวกับมารยาทไทย เรื่องการเดินผ่านผู้ใหญ่ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งพื้น
การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งพื้น ให้เดินผ่านในท่าสำรวม เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ให้ลดตัวลงและคลานเข่าพร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อยขณะผ่านผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงลุกเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งพื้น ให้เดินผ่านในท่าสำรวม เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ให้ลดตัวลงและคลานเข่าพร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อยขณะผ่านผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงลุกเดินตามปกติ
ค่ะ หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว ลองไปปฏิบัติดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ